โอเคเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับคุณผู้ชมนะโอเคแล้วครับในวันนี้ก็ผมว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำการ ย่อยเหล็กนะครับหรือเป็นการปั๊มเหล็กจากหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะ ง่ายๆสูตรนี้ง่ายๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปปั๊มเหล็กกันเดี๋ยวผมขอเก็บของเก็บอะไรก่อน ก็ สำหรับวิธีการปั๊มก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวให้เราเตรียมกล่องสักหนึ่งกล่องนะครับผู้ชมเอาตัวนี้มาก่อนนะครับตัวนี้ อันนี้มันเป็นการ เขาเรียกว่าทำตู้นะผมจะทำตู้สักหนึ่งอันนะครับ โอเคตู้อยู่ตรงไหนผมหาก่อนนะครับก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผู้ชมนะไม่สบายนะครับ เป็นไข้นะครับ นั่นแหละโอเคที่นี่ทำการคราฟมาเลยนะครับสักหนึ่งกล่อง โอเคทีนี้ก็เก็บของไว้ได้เลย ประมาณนี้ โอเคได้มาแล้วนะครับผู้ชมนะ ก็เราต้องมีเครื่องอันนี้ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถนะครับปั๊มเหล็กได้นะครับผู้ชมเครื่องนี้ก็ทำไม่ยากแต่ก็ ใช้เวลา ค่อนข้างนานเลยแหละ ทีนี้นะครับให้เราวางตู้ไว้สักหนึ่งอันนะครับผู้ชม ตรงนี้โอเค เครื่องนี้ต้องใช้น้ำมันด้วยนะ โอเคน้ำมันตรงนี้ไม่น่าจะมีนะครับ มันใช้น้ำมันนะครับในการ turn on นะครับหรือว่าเปิดนั่นเอง โอเคมีไหมเอ่ยน้ำมันอะ น้ำมันเราต้องใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ เอานี่นะครับทำการเผาไว้ก่อนแล้วกัน มีเตาเผาไหมเนี่ยโอ้โหแล้วเตาเผาก็ไม่มีประเด็นอะ สวยแล้วไงประเด็นอะ เตาเผาเรานะครับก็ต้องทำการใช้ตัวนี้นะครับเป็นฟินนะครับแล้วก็ ไฟเบอร์เอามา ไฟเบอร์แล้วก็ใช้ฟินนะครับ5อันเอาไปสักนิดนึงก็ได้อันนี้ประมาณนี้ เราขาดเป็นหินนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ทำการ ขุดได้เลย เห็นไหมมันได้เยอะค่อนข้างเยอะเลย ไม่ทราบว่ามันจะพอหรือยัง ตอนนี้น่าจะเพียงพอแล้วเดี๋ยวเราทำการเอาไฟเบอร์กันต่อนะครับผู้ชมนะ โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะได้สักหนึ่งเตาแล้วทำการ craft มาเลย วันนี้นะครับ ตัวอื่นก็ drop ได้เลย เดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำการไปเผาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผู้ชมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาอะไรมากมายนะครับโอเค เผาไว้เลย ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ คุณผู้ชมต้องขออภัยกันจริงๆอันนี้ทำการไลฟ์ไฟไว้เลยนะครับผู้ชมนะมันก็ทำการเผาไว้ ประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการนะครับเอา เขาเรียกว่านะครับพวกอาวุธต่างๆนะครับที่ได้จากถ้ำนะครับเอาทำการมาย่อยนะครับ ก็ผมก็ทำการลงถ้ำไว้เสร็จแล้ว ใครที่ต้องการจะหานะครับก็หาไม่ยากนะ เดี๋ยวผมขอทำการ เก็บปืนตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเราเผลอเอามาย่อยมันก็จะซวยเอา มันหนักนะครับ บางทีก็หนักอยู่ ตัวนี้ grappling hook นะครับ โอเค เรียบร้อย ให้เราเตรียมนกไปสักหนึ่งตัวแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน ไปลูก let's go ผมได้ทำการเตรียมของไว้ที่เสาเขียวนะครับผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวก็จะไปเจอกันที่เสาเขียวแล้วกันนะครับเพื่อการเสียเวลาอะไรมากมายนะครับผู้ชม โอเค ไป let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยว ก็โอเค มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ชม โอเค แล้วทีนี้ให้เราทำยังไง ก็ทำการ เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอาวุธประมาณนี้ เดี๋ยวพวกสีนี่ไม่ใช่ นี่นะครับ จะเป็นพวกตัวนี้นะ อาวุธจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันจะสามารถย่อยได้1ชิ้นนะครับ โอเค เราก็ทำการเก็บไม้หมดเลยแล้วกันนะครับผู้ชมนะ โอเค ถ้าย่อยของพวกนี้มันก็จะได้เหล็กจำนวน100ชิ้นนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะครับในระดับหนึ่ง ก็ทีนี้มันก็จะเป่าเต็มหน่อยนะ ทีนี้นะครับให้ผู้ชมนะครับทำการ กลับบ้านได้เลยนะครับผู้ชมนะ เราอาจจะโดดไม่ได้นะผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยว ก็ โอ้โห ดูเหมือนว่าข้างล่างจะไม่มีตัวอะไรที่มันทำร้ายเราได้นะนอกจากพี่เต่านะครับ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผู้ชมนะ มานี่พี่เต่าตามมานี่ เดี๋ยวถอดชุดก่อนนะครับผู้ชมนะ โอเค ทำการ ให้พี่เต่าฆ่าเราออกนะครับผู้ชมนะ โอเค ทีนี้เราก็สามารถ request นกเพื่อทำการกลับไปที่บ้านได้เลยนะครับ โอเค ไม่ทราบว่าบ้านอยู่ตรงไหน ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้ไหม ถูกไหม โอ้โห อันนี้มันถ้ำนี่หว่า โอเค สวยแล้ว ข้างหน้านะครับ มีเมกาโล ใช่ไหมวะ จำไม่ได้ เมกาโลซอรัสนะครับผู้ชมนะ ใช่ด้วย ทำการตีหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะตื่นมาแล้วก็ให้เขาฆ่าเราเลยครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ เกิดที่ข้างบนนะครับผู้ชมนะ แล้วก็ทำการเดินไปที่บ้านเลย โอเคครับ เกิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ชมนะ เหลือแค่ทำการนำไปใส่ในตู้เนี่ยผู้ชมนะ ก็สำหรับการปั๊มเหล็กสูตรนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผู้ชมนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราทำการเดินไปเลย โอเค น่าจะเผาได้จำนวนหนึ่งแล้วแหละ ก็วิธีการย่อยก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ครับผู้ชมนะ ส่วนน่าจะง่ายให้ผู้ชมลองทำตามดูนะ โอเคครับ ทีนี้ก็ทำการใส่ไปแบบนี้เลยนะครับผู้ชมนะ มันจะใส่ได้ทั้งหมด 62 สล็อตนะครับผู้ชมนะ หรือว่า 62 ชิ้นนะครับผู้ชมนะ ซึ่ง ถ้าเทียบเป็นเหล็กก็จะได้ประมาณ 6,000 กว่าชิ้นเลยอู้อันนี้55 อันแล้วนะครับผู้ชม โอเคทำการใส่เข้าไปแล้วก็ทำการ turn on แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด grind ไปนะครับผู้ชมนะ grind ปุ๊บผู้ชมก็จะได้ของออกมาแบบนี้ บางอันก็ต้องเป็นบูปรินสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เหล็กจำนวน100นะครับ โอเค เห็นไหม ได้เยอะมากเลยนะครับผู้ชมนะ โอเค 2018 ละ น่าจะได้อยู่ 2,500 กว่าชิ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผู้ชมนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลย เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมทำการลุย quest ลูกผมกลับมาก่อนนะครับผู้ชมนะ เขาเรียกว่า เชอร์ดอนนะครับผู้ชมนะ ตัวนี้นะเวล564นะเจ้าตัวนี้แหละ โอเค ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการทำไม่ได้ยาก ไม่ยากแล้วก็ อุปกรณ์เราต้องครบนะ เครื่องนี้ผมก็ว่าผมไปทำมาตั้งแต่นานแล้วนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น ARK ไง ARK Mobile ผมไม่ค่อยได้เล่นก็ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ โอ้ไม้2,000กว่าชิ้นเลย เยอะนะเนี่ย ใส่เข้าไป เราจะได้ฐานฟรีๆมาใช้ด้วยนะครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอรอลูกผมกลับมาก่อนนะครับคุณผู้ชม เสียงแปลกๆอ่ะ <laughs> ไม่สบาย โอเค รอก่อนรอก่อน เฮ้ย ว่าไงลูก เฮ้ย สวัสดีครับพ่อ ผมเดวุฟเองครับผม เป็นไง ลูกผมทักทายนะครับ สไปโน สไปโน เฮ้ย ขอให้คุณผู้ชมนะครับ ติดตามช่องพ่อผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นไงครับผู้ชม ลูกผมนี่พูดเก่งนะเนี่ย หนักแล้วอาการคุณผู้ชม โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อย เอาเป็นว่านะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการปั๊มเหล็กของผมนะครับ ในการย่อยเหล็กปั๊มเหล็กอะไรต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็ฝากกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผู้ชมนะ เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ประมาณนี้เลย ครับ ขอบคุณครับ